ณ
แต่สายพานมันจะหย่อนนะลูก
โอ้โห
สายพานจะหย่อนไหม
ไม่เอาไงยก
ให้มันตรงดิ
ยกขึ้นใช่ป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวยก
อืม
ใช่ไหมถ้าดึงเข้ามาสายพานจะหย่อนนะ
ขึ้นก่อนเดี๋ยวให้มันเล็งตรงก่อน
เดี๋ยวกดดิ
หย่อนไหมเราก็เคาะไปเยอะอยู่เหมือนกันนะ
ใช่ไง
เราก็งั้นไป
หย่อนก็ตั้งลูกเตะเอาสิ
ก็ลูกเตะกูใช้คู่กับสายพานเดียวไง
เฮ้ยเอาเล่นกันนี้ให้ตรงก่อนถึงจะเอาเอานี่ดีกว่าเดี๋ยวสะพานมันตั้งได้สายพานเดียวต้องมาใช้ปกติแล้วรู้เลยว่าเพราะว่าอันนี้ตั้งได้ปะล่ะ
ลูกเตะกูใช้คู่กับสายพานเดียว ใส่กันปะวะ ผมไม่มีสายพานเลย
ใส่กันไหม เอาละ
ต้องไปซื้อใหม่อะไรใหม่
เลยนะ
มันต้องแก้ปัญหาหมดเลยไง
อ่ะมึงก็ต้องซื้อใหม่แล้วสายพานจะใช้อยู่เงี้ยไงล่ะ
ใช่เพราะว่าเพราะว่าไอเนี่ยมันต้องทำให้ตั้งได้ มันลอกวิ่งมันต้องไม่เกี่ยวกันละต่อไปนะ
เอ้ยพรุ่งนี้นะไปโรงเรียนนี่หว่า
ใช่ต้องเรียนนี่หว่า
เอายัง
อืมถ้าสายพานมันหย่อนเกินไปอะพอมันตั้งสุดแล้วมันก็สุดเลยไง
ไม่ได้มา มาได้ไง
พอมันสุดแล้วไง เนี่ยตั้งมาสุดแล้วเนี่ย
ตอนเย็นอะไรครึ่งวันก็เสร็จแล้ว
พอกระชากนี่สุดใช่ไหมพอตั้งอีกเนี่ยมันก็สุดเนี่ยมันชนนี่แล้วไง
อืม
เนี่ยมันมัน
ถอดมาเคาะอีกปะล่ะ
มันสุดแล้วไง
ถอดมาเคาะอีกปะล่ะ
ความหมายของผมอะนะ มันตั้งแล้วตรงนี้มันสุด
ถอดมาเคาะอีกปะล่ะตอนนี้เราจะได้ขันเข้าได้มันจะได้
ไม่เหมือน
ตั้งได้อีก
มันก็ได้เนี่ยเข้าใจความหมายใช่ปะพอดึงแล้วมัน
เอออันนี้อันนี้เขาเขาหมายเข้าใจอยู่
อ่า อ่า
ถ้าเราเคาะไอ้นี่ข้างหน้าไอ้นี่จะถอยหลังมาอีกปุ๊บ
แต่ผมไม่เข้าใจความหมายว่าต้องดัดไอ้คอนี้ยังไงไง
แต่มันก็จะตึงกันหรือเปล่า เพราะตอนนี้เราก็เคาะมันอยู่แล้วมันเยอะอยู่นะ เดี๋ยวลองคล้องดิคล้องดิคล้องสะพานดูดิ
มันก็ไป มันก็ไปเยอะแล้วนั่นนะช่าง
ใช่เพราะผมตอกไปข้างหน้าเยอะแล้วไงลองดูดูแล้วก็
เนี่ยมันจะตึงแล้วเนี่ย
โอเค
ลองบิดดิ ลองบิด ลองบิดให้ได้
นี่ขนาดยังไม่ตรงกันเนี่ย
ลองแบงให้ ลองบิดให้ได้องศาเนี่ยลองบิดลองแบงแกประมาณไหน
เนี่ยมันก็ตึงแล้วขนาดนั้นน่ะ
น่าได้อยู่ ได้อยู่อย่างเงี้ย
เดี๋ยวลองบูลองขายกันมาหน่อย
อ่าได้เงี้ยได้
ตอนเนี่ยเป๊ะเป๊ะได้เลยนะพี่
ได้อย่างเงี้ยได้
ตอนบ่ายจะ
เรายกยกหน่อยนะ
ได้เลยเนี่ย
ยังไงตรงไหมไอ้แล้วแล้วตัวเผาเนี่ยตรงไหม
ครับ ได้ ได้พี่
เอาเชื่อม
ไหนตัวหางลงไปนะอีก
เออมันออก
อีก
อีกอีกกดอีกเออ
มันก็เถิบมาถอยหลังเยอะแล้วเนี่ยก็เถิบมาข้างหลังเยอะ นี่เอาเท่าเดิมไป
มันต้องได้สักสักทีแล้ววะ
อืม
ยังไม่ตรงนะดึงเองเลยสักพักเดี๋ยวต่อไปซื้อลอก
ยืดออกใหม่
ออกลอกดึงแม่งบิดเดียวไหนดึง
อ่าจะได้ป่ะ
ฮะจะได้ไหมถูกไหม
ได้ป่ะ
ผมว่าน่าจะได้นะ
เฮ้ยขันน็อตตัวนี้ให้ตึงเลยเนี่ยขันให้แน่นเลย เดี๋ยวจะดึงช่วย เฮ้ยขายสะพานกันดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้นัทไปนอนนี่แหละเองอะไป
เนาะไปนอนได้แล้วมา
นี่เลย ดูที่ตอนเนี้ยมันจะ
อืม
หย่อนแดงไง
ไปอาบน้ำเลย
นะ
เดี๋ยวอีกก็โดนแดงตีแล้วแม่
เราดึงไว้ช่วยขนาดนี้
เรื่องน่ะ
หย่อนก็ไม่รู้จะพูดยังไงวะ
ไปเร็วมาเร็วนั่น
ด้วยถูกแค่ทุกขาน่ะสาหัวด้วย
เนี่ยกระโดดยืดๆน่ะ
ไปเร็วๆอย่ากลัวไม้เร็วนะ
เอาละโดนแล้ว
ไอหินเองไม่ไปโรงเรียนเนี่ย
สักพักต่อไปเจอไม้กระบองอะ
หิน
ครับ
เองไม่ไปโรงเรียนนะ
โรงเรียนอะไร
เองเรียนโรงเรียนอะไรนะ
เอายัง
สมอทอง
เดี๋ยวดิ
เองไม่ไปไง
เดี๋ยวเขาคุยกันอยู่
ไปพรุ่งนี้ไง
โอ้โหใจแล้วยิงเลยรู้แล้วมันมืดแล้วอะ
ถ้วยครึ่งถ้วยครึ่ง
ดูหน่อย
ถ้วยเต็มเต็ม
ปั๊บปั๊บ ครับ
ส่วนทางกันดิส่วนลงไปอีกดิไม่ได้
ทำเด็กกูยังไม่ได้ไอ้นี่
โดนดีไม่โดนไข่อะ
ดึงไอ้เราก็ดูดมือแล้วใหญ่เลย
ไอเบียร์คุยอยู่ไงเนี่ยตะเขียวอะไข่ติดพื้น ไฟช็อตไข่ สายดินไงสายดินมันไม่นี่ไง spark ไม่ spark ไงแล้วมันแล่นเข้าหาตัวเราไง แล้วมันก็มาลอยเราครับ
บอกได้เรื่องไอ้ไข่แต่แต่ที่ชอบด้วยก็
หมอเนี่ยสุดยอดเลย
ได้แล้วแล้วเขาจะชื่อหมอได้ไงอะ
โอ้โห
แล้วใครๆแต่แต่ที่ชอบ
วันนี้วันนี้
ชื่อพี่หมอใหญ่อะ
เนี่ยวันนี้โมมันน้องปะใช่แต่วันนี้มีคนนึงแจม
หาอะไรพี่
เอาแยะคนนี้แจ่มคนนี้แจ่มแยะ
ใช่น้องเปล่าปะ อืม ใช่น้องเปล่าไม่รู้วะ
โอ้
คนนี้มึงเลี้ยวไปมึงข้างๆมึงเขาแรกเออน้องปังเนี่ยโอ้ยไม่เห็นตาดีอีก
ตกน้อยแต่เธอมาขนาดนี้ไม่ต้องต่อหรอกมั้งไอ้ชาว
โอ้
คิดว่านะ
สาวหัวมาแล้วสาวหัวด้วย
แต่ก็ต้องต่อ
โอ้โหเนี่ยหน้ากากออโต้ใช่ไหมเนี่ย
โห
หน้ากากออโต้ตาช้างอะ
ตา มันต้องใช้ตา มันต้องใช้นั่นอ่ะ
ไอ้แซกเล่นออโต้อะ
แต่ตัวมาจะ
เฮ้ยซูนิ่มว่ะที่บ้านยังไม่นิ่มขนาดนี้นะเสียงนิ่มมากเลยอะ
นิ่มเลย
ที่บ้าน
ลวดสามมิลเลยมั้ยเนี่ย
สาม
ทำมินทำมินเลยนะ
หนัก เอาละตอนเนี้ยแบงค์
ยังก็ประทัดเลยอะ
แชมอยู่ยังเดี๋ยวลองสายพานได้เลย ขอใส่ปุ๊บบิดไปอะไรหนาวลูกพี่ไอ้แบงค์เดี๋ยวลองสวมก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งต่ออย่าเพิ่งต่อ
เฮ้ยเราไม่เอาเลขมาทางดูยังไงว่าเลขขอป่ะ
ครับประคองประคองนอกไม่ไม่มีผล
อะไรนะเบ๊
ถ้าประคองข้างนอกไม่มีผล
เฮ้ยมันเท่ากันเลย
อ๋อ
เท่ากันเลยกันเก่าเลย
ถ้าต่อถ้าประคองเสมอเลยอะต้องหัวต่อหัวนะได้
เนี่ยมันเท่ากันเลยไง
อืมเหมือนให้มันหนีบหนีบตรงไอ้นั่นไปอีกไง
ใช่
เป๋นักเรียนเนี่ย
เหมือนแบบให้มันต่อขึ้นมาให้มันมีช่องว่างมาเยอะอะไรเงี้ย
นาทีแต่นาทียังไม่ได้ขุดไง
กูมีอยู่เคยโทรหากูด้วย
อันเนี้ยถ้าจะให้ย้อยกลับมาเข้ามาอยู่ตรงกลางโรงเรียนต้องทำใหม่ทำไอเนี้ยให้เข้าไปอยู่ใกล้แป้นแล้วตอนนี้มันจะดึงไอ้ตัวเนี้ยกลับมาให้อยู่ตรงกลางได้เหมือนเดิม
เราเราเอาเนี้ย
นิ่มยิ่งหายคู่นะ
เพราะว่าที่เห็นช่างเพชรอะไอตัวร่องเนี้ยนะมันจะอยู่เสมอกับขอบตรงนี้เลยเห็นไหมอันนี้มันหายไปเยอะเห็นไหมแล้วก็
กันตึงไอ้น็อตฝั่งนู้นนะ
และและเองก็ดูดิอันนั้นมันเข้าไปนู่นออกไปนู่นเยอะเห็นไหม
มันอยู่ที่มือคนไอพี
เพราะเดี๋ยวทำหูใหม่ปุ๊บแล้วก็
เองเข้าใจป่ะ
จะทำน็อตยิงกลางขึ้นมานี่
ถ้ามือนิ่งก็
คุณเอาโทรศัพท์
แล้วก็ตัวยิง
นิ่ม
มาหน่อยดิ
คอของไอ้บุญบอก
ถามตรงๆแกเคยเชื่อมไหมพี่บุ๊ค
โทรศัพท์เองอะ
เคย
จะได้แน่นหนาหน่อย
ทำไร
โทร
ถ้า
กี่ครั้ง
หาเป๋
ทำให้ของพี่อบได้ก็ดีเหมือนกัน
มีที่ไหนล่ะ
โอ้ละบอย
ไอ้ที่มันครอบเห็น
อ่าไม่มีเลยไง
เคยเจ็บตาเพราะเชื่อมไหม
ของบอลไอ้ที่มัน
เคย
ยึดกับตัวเนี้ย
กี่ครั้ง
อะตอน
สองครั้ง
เออแล้วแล้วแล้วมันแล้วมันครอบครอบ
จากข้างล่างขึ้นมาเลยอะ
ไกล
คู่เนี่ยนะ
อะ
มันแข็งแรงนะดูดูดูมันแข็งแรงดีนะ
แต่แต่เนี้ย
ตรงไหนอีกนะช่าง
ฮะเดี๋ยวดิเดี๋ยวลองสายพานก่อนลองสายพานกันลองเท้าก่อน
ถึงเป๊ะไม่เป็นไรจะได้
เป๊ะ แล้วปรับให้ย่อนได้ไหมปรับให้ย่อนได้ไหมพี่ว่าพอดีแล้วพี่ว่าพอดีไหมชีวิตเนี้ยเป๊ะเลยโอ้ยมันจะเป๊ะเกินไปมั้งไม่ปรับไม่ไม่แต่งเลยฮะ
มันตึงไป
ถึงไปไม่ไกลเดี๋ยวพอติดเครื่องปุ๊บ
นี่
แหละแหละมันแต่งได้ไง
เดี๋ยวถ้ามัน
ป้อมมา
ผมว่าไม่น่า
หย่อนไปก็ไม่ดี ตึงไปก็ไม่ชอบ
ผมคิดว่ามันน่าจะพอดีนะ
อ่า
คิดว่าเพราะว่าตอนติดเครื่องอีกไง
เขาไม่ใช่ไรเขาจะรอเชื่อมอยู่ เชื่อมรอเชื่อมอยู่
ได้ได้
เชื่อมเลยไง
ได้ได้
เอาเสร็จยัง
เสร็จแล้ว
เอาอย่างนั้นมาย้ำฝั่งนี้พอครั้งนี้โยกไปโยกมาน่าจะอ่อนแล้วแหละมาย้ำหน่อยหน่อย
ไม่รู้ว่ามันปลูกไปแล้วมั้งตัดเอาของ เราไม่ใช่น้อยๆ
หัวท้ายหรืออะไรตรงไหนก็ได้
รอช่างใหญ่
อะไร
เนี่ยเนี่ยหูฝั่งเนี้ยเพราะมันตีเข้าตีออกบ่อยจัด
เออเนี่ยกิโลกิโลอยากได้ประมาณไหม
มาดูดิ
ที่ไร่น่ะเป็นเลมเอาเลยทำไปทำมา
แต้มหน่อย ขอร้องอะ
ไอ้นั่นก็ได้
อันนี้เชื่อม
เพราะว่าเราตีเข้าตีออกบ่อยแต่เนี่ยรอยเชื่อมมันก็ฉีกไปฉีกมาข้างในเรา
ใครเชื่อมได้ขนาดนี้เลยเนี่ย
พี่หยาม
หืมทำอยู่คนเดียว
เนี่ยเอารถเชื่อมนี่เชื่อมไม่อยู่แล้ว
อืม
นี่ที่ไหนนะมันเป็นเหล็กหล่อ
อืม
จริงๆ
ทำเจ้าความเป็นพิธีก่อน
นี่มันเป็นเหล็กหล่อ
ทำเจ้าพาวเจ้าโคตรอะ
อืมจะทำแค่ชั่วขาว
จัดไปพี่
ไอ้ชั่วโกด
เออ
เออ
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้นสิ
อืม
แบงค์ขับรถนิ่มจะตาย
แต่แต่ที่ได้กำลังใจกันไง
พี่อบเริ่มขับแรงขึ้นแรงขึ้นแล้ว
ซื้อรถเชื่อมเหล็กหล่อไหมไปช่วยนั่งงาน
โอ้ ฮะ
อ๋อและเต็นละห้าสิบหรือเต็นละร้อยตอนเนี้ย
ตอนเนี้ยแปดสิบ
โอ้โหเหล็กรออะเชื่อมเหล็กรอ
นี่แปดสิบแปดสิบแปดสิบ
แต่เชื่อมเหล็กไม่รอไม่ได้นะ
อืม
ได้
ต้องเหล็กรอด้วย
คนก็รอเลยก็รอเนี่ยบ้าไปด้วยกันได้นะทีเนี้ยเออ
อ่า
แปดสิบอะ
เครื่องหลังของผมมันใหญ่แค่นี้นะพ่อเครื่อง
ให้หามันหลอกให้หามันหลอกก็ได้ไหม
กินเลยนะกินเลยนะ เอ้ยกินเลยนะ
ต้นใหญ่เขาก็เอา
ฮะ
เหล็กรอกินเลย
ราคานึงมาดิ
สาม
เนื้อถามไม่เกียรติเกียรติเอามาเส้นเท่าไหร่เขาเอามาให้สิบเอ็มเลย
มีกี่ห้าเสร็จยัง
โอ้แต่แพงจริงนะเหล็กรอ
ของของใครเสร็จนะ ของไอ้ตังก็เสร็จแล้วแต่เนี้ยนะ
โอ้ยเชื่อมเยอะเดี๋ยวเสียเดี๋ยวเสียตังค์ไอ้บ้านเชื่อมหัวเชื่อมท้าย
เออ เอาเอาเอาแค่ยี่สิบ
ของพี่ดอนล่ะ
อืมยี่สิบพี่ยี่สิบ
เยี่ยมเลยยี่สิบพอ
เดินจ่ายตังค์มาเลย
เอาง่าย
เข้าไปเจอเสร็จเสร็จแล้วเนี่ย
ให้อะไรไม่วะ
สีนะดิ
เกินนะ
สีในเผาแถวๆนั้นน่ะไม่เป็นไรจะได้รู้ว่ามีน้ำมันอยู่
เหรอ
เอาน้ำมันเยอะปะ
เด็กปลาขับรถปลากันนะ
ถ้าไม่เยอะนี่ผมไม่ต้องเติมแล้ววะ
เสียเสีย
รถสูตีไม่รู้อะไร
เสียวเสียว
เหมือนทิศเอ็มอะไม่รู้มีน้ำมันเปล่ารถไอ้ย้อยนั่นนะมีนิดเดียวเองรูดหมดเลยนะ
เป็นร้อยเก้า
ขี้เกียจซ่อมแล้วว่าจะซื้อใหม่แล้วย้อยอะ
เกี่ยววางไม่เกี่ยวมัด
มันเต็มนั่นไฟมันใหญ่จัดไปเฮ้
อะไร
ต้องสักยี่แปดยี่หกว่ะ
อืม แต่นี่สามสิบก็ไม่หนักนะ
เหรอ
แต่แต่ปะแต่เครื่องเอาไป
ก็นะสามสิบอ่ะ
ไม่ เพราะว่าเครื่องมันเคยจมน้ำแล้วทีนี้ก้านคดไง
แต่เครื่องมันใหญ่กันนะเนี่ย
เครื่องใหญ่เลยตอนนั้นของมึงเครื่องร้อยยี่เอง
ก้านคด
ไอ้ใบใหญ่นะ
ไม่เครื่องตัวนั้นก้านคด
ใส่ที่ตกสระ
รอบต่ำไม่มีกำลังเลย
ไอ้ที่ตกสระนะ
ตอนแรกก็เอ๊ะทำไมทำเครื่องใหม่ไม่ค่อยมีแรงวะ มันนึกได้โอ้โหมันจมน้ำนี่หว่าก็ตอนไปดึงขึ้นมาเนี่ยถังน้ำมันนี่มีแต่ขี้โคลนเลยนะมิดหมดเลยนะถังน้ำมันหม้อน้ำนะขี้โคลน
ต่อกูหารถไม่ได้มึงเลย
มันน่าจะห่างขึ้นมาแต่ก็ต้องต่อลืมไปเพราะไอ้บุญตอนนั้นไอ้บุญก็ตั้งห่างมาให้ มันก็ยังหลุดอยู่ดี
ที่จะระเบิดวันไหนหารถไม่เลยเนาะ
ห่างรถไว้
มันเชื่อมันมันยึดแค่ของของหูเดียวมันก็บิดกลับไปเหมือนเดิม
ของโทรศัพท์
ใช่
เองต้องเชื่อมอีก
อยู่ไหน
ถ้าทำเนี่ยอมได้ของพี่พี่อบอะดีเพราะมันเหมือนมันล็อกดีกว่า
ชุดไหนจ้ะ
ดูตรงๆอะนะ
เอาตัวยูตัวยูก่อมาหอยบุญเลยนะ
ชุดนี้ไม่ว่างคือประกาศเนี่ย
ตัวตัวยูก่อคอเนี่ย
อย่าเชื่อมเยอะเดี๋ยวเขาเสียตังค์แล้วไป
หาชุดอื่นแล้ว
ใช่พี่
หาชุดนี้ไม่ว่าง
เก็บไว้เก็บไว้
นึกว่าเดี๋ยวตั้งหลายบาทเนี่ย
ลองสวมเขานะ ตกตกใจลองสวมเขา
ช่างนี่ก็โอ้เชื่อมไม่ดูไอ้ตังค์ลูกค้าเลยเนาะ
อืมเดี๋ยวไปดูตามลูกค้าเลยนะ
ถ้ากล่องกี่บาทวะ
กล่องที่ว่าหลายพันอะ
มาเอาโทรศัพท์มาให้ยายดิ
ขนาดซื้อเราไปซื้อเส้นแปดสิบห้าสิบแล้ว
แปดสิบคืออะไรที่ขาย
แปดสิบอะ มันมีกี่เส้นอะร้อย
แล้วทำอะไร
กล่องละ
เอาเอาเอาเลขตัวนี้ไอ้เลขอันนี้แปะให้เพื่อนได้ปะวะ
ลีลา
กล่องหนึ่ง
ร้อยเส้นปะ
พอบน
น่าจะร้อยเส้น
ร้อยเส้นแปดสิบแสดงว่าต้นทุนก็อยู่ประมาณหกร้อย
มาเท่าเนี้ย
ฮะบอล
หกร้อยถึงห้าร้อย
ได้ปะเนี่ย
กล่อง
กำไรสามร้อยน่าจะอยู่ประมาณนั้นเฮ้ยจะเอาแขวนเลยอะ
ใช่
มันไม่ได้แล้วมันต้องห้อยอันนี้
หมด จะไปขอไอ้บูนไงแขนแปะแล้ว
อันนั้นมันกันสั่นนี่ได้แค่กันสั่นเฉยๆเนี่ย
เฮ้ย
แรงขนาดนั้นในการสั่นอยู่ได้อีกหรือ
มันสั่นไง
เครื่องใหญ่ขนาดนั้นนะ
นี่มันการประคองให้มันสั่น
แบตไม่มีเลยนะโทรศัพท์เนี่ย
การสั่นไว้เพราะว่า
การสั่นเป็นตัวยูไม่ไม่หายสั่นหรอก
ต้องซื้อตุ๊กตายางมาใส่ตรงนี้ด้วย.